เรียนเงื่อนไม่อยู่ตอนเนี้ย
สาธุสาธุ
เทเสาอยู่นะติดตามตลอดทุกมือนะครับ เอามหาเศรษฐีสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งครับ เสียงดังๆเศรษฐี สาธุสาธุสาธุขอให้ลูกหลานหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอรวมบุญกับหลวงปู่ไปตลอดกาลนะอีก
สวัสดีค่ะสบายดีเอฟ
อันนี้เป็นองค์หล่อครึ่งองค์นะครับบอกคุณพี่น้องก่อนก็ได้
ซีทั้งช่องน้องคำแพง channel นะคะ
อันนี้เขา
วันนี้แม่เพนได้พาเอฟ
คนสร้างสร้างตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซีทั้งช่องมากราบไหว้สักการะ
ปีที่แล้ว
องค์หลวงปู่มหาสิริ
เอาไว้ในห้องนอนหลวงปู่นานมาก
มหาศิลาสิริจันโทนะคะ
เป็นองค์หล่อขององค์หลวงปู่มีเลขบาร์โค้ดทุกองค์มียันข้างหลังทุกองค์
อยู่ที่อุทยานธรรมเนาะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ
แล้วข้างล่างปลูกฐานด้วยมวลสารอย่างดีเลย
วันที่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะ
อันนี้เป็นมวลสารที่หลวงปู่ท่านนำมาจากถ้ำภูเขาควาย
เพราะว่า ตั้งใจมากเนาะค่ะพายายและก็ลูกๆมากราบไหว้
มาร่วมบุญอันนี้ห้าพันบาทนะผมบอกไว้ก่อน องค์นี้ห้าพันบาทนะแต่เงินทุกบาททุกสตางค์
เพื่อให้ ครอบครัว
โอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ตอนนี้หลวงปู่ท่านสร้างห้อง
พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขนะคะ เนาะความเชื่อและศรัทธาที่เราเคารพนับถือนะคะ
ผู้ป่วย นะครับ หลวงปู่สร้างห้อง
ได้มาแล้วก็
รองรับผู้ป่วยเพิ่มอีกจำนวนสิบห้อง
มีความสุขเนาะแล้วก็แบบสบายใจค่ะได้มาหอดแล้วเนาะ
นะครับซึ่งต้องใช้เงินราวๆประมาณห้าล้านบาท
ตั้งใจแต่ย้ายมาแล้วเนาะค่ะว่าจะมาเมื่อใดกะมีธุระนะคะบ่เลยบ่ได้มา
นะครับราวๆนั้นสามถึงห้าล้านบาท นะตอนนี้มี สามสี่นโมเลต
มื้อนี้ได้มาแล้วเนาะ
ร่วมบุญไปแล้วสามร้อยองค์
ขออนุโมทนาสาธุบุญที่แม่เพ็ญได้เฮ็ด
นะสามสี่นโมเลตเป็นรับหน้าที่ไป
ได้ทำนะคะได้
นำสิ่งนี้ไปท่านไหนอยากจะร่วมบุญก็ติดต่อน้องแก้มเนี่ยตัวเล็กๆนี่นั่งอยู่เนี่ยนะเออ
ทำบุญอยู่ที่อุทยานธรรมเนาะค่ะ
นะ
คนหลายอยู่เนาะ
ไปติดต่อน้องแล้วโอนสแกนเข้าไปใน
คนยังหลายเหมือนคือเก่า
บัญชีของ ธนาคารธนาคารของโรงพยาบาลหรือบัญชีของโรงพยาบาลกาฬสินธุ์สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่านี่คือสิ่งที่ผมชอบมากผมก็ร่วมบุญไปแล้วนะผมก็ร่วมบุญไปแล้วนะครับหนึ่งองค์ห้าพันบาทเหมือนกันเอาน้องแก้วเอามาเก็บใครอยากจะร่วมบุญก็ยกมือเรียกน้องก็ได้เด้อ นะ ดูได้ครับอันนี้ไม่ไม่มีที่อื่นเขา
สันติเกยัง มุนิวา
คำคำแพงแกงส้ม
รวะจนั ง
ไหว้ปู่ศิลา
สา ธโวเมสุนัน โต ธัมมสวนกาโร ยังปนันตา ธัมมสวนกาโรยังปนัน ตา ธัมมสวน กา โร อายัมปทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสโภคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติอุเทศยัญจักขุมาเอกราชา วิสวรรโนปัทเวปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวานังปัทเวปภาสังอายาจักขุตาวิหเรมุติวสังเกพระมนาเวทกุสัพพธัมเมเทเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานัง มาตุโพธิยานะโมวิโมตา นะโมวิโมติยาอิมังโสปะเรตังกัตวะโมโนจตติเกสนาเมตยาจาตุมาเอกราชาเรสวานโนปะเวปะปะโสตังกานามาสามิหริสวานังปะเวนะมาสังกยาจโกตาวิหเรมุรติเยมัมมนาเวตตุสัพพทัมเมเตเมนะโมเตนะมังปาลยันตุนะมาตุโพธานังนมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยาอิมังโสปะเรตังกัตวะโมโนวาสปะกัปปะเย
สาธุรับน้ำมนต์แล้ว สาธุรับน้ำมนต์จ้า
เต ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตโนเอวังภวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาภาปะโตอโมทัสสิสุนังคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจัสสุหิตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตวานลปันตเต ปทากิเน ต่อไปกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร แล้วก็สังฆทานและจตุปัจจัยโดยพร้อมเพรียงกันกล่าวว่านะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
โจสังฆสา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
เตจิวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
ปัตตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันุหาต
กัมุหากัง
คัมหากัน
ทีฆรตัง
หีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
พร้อมทั้งสังฆทาน
พร้อมทั้งสังฆทาน
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ช น์และความสุ
และความสุข
ขความเจร
ความเจิริญ
ญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอ
สาธุ
ญ สา ธุสาธุสาธุ
ขอถวายวางในโต๊ะรับประเคนเด้อขอหลวงปู่เฮ็ดตารับประเคน
กำแพงเขากำลังเฮ็ดดีมากเลย
กำแพงเฮ็ดดีมากเลยเหรอ
โลก ปลอดภัยทั้งหลาย
อ๋อ กำแพงเฮ็ดดีมากเลยคิ้วแตก
รับพร
ดีใจไหมได้มาหา
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง
สาธุ หยาดน้ำ รับพรกำแพงไหว้รับพรลูก
เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้ว นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันถวายผ้าไตรได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยและก็สิ่งของต่างๆนะครับให้กับคณะพระสงฆ์และก็องค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเนาะช่วงนี้ก็กราบเรียนเชิญนะครับญาติธรรมที่ แจ้งความประสงค์ล่วงหน้ามาที่อยู่ด้านข้างนะครับเนาะ
นะ
เข้ากราบสักการะหลวงแม่ครูอาจารย์เรียนเชิญเลยนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะคะ ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ขอให้
เนาะพี่น้องบางท่านยังบางคนยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ
มีแต่ความสุขความสมหวังเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงจ้า
ทำยังไงนะฉันจะได้เข้าไปนั่งตรงนั้นคือให้